เหมือนที่บอกครับออกรถกับป๊อปสิบบาทไม่มีจ่ายเพิ่มวันละรถเหมือนที่บอกให้ทองอีกหนึ่งเส้นนะครับป๊อปไอสามเหลี่ยมออโต้เท่านั้นนะครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เดินทางมาจากไหนจ๊ะ
กาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อเดินทางมาจากกาฬสินธุ์วันนี้รู้สึกไงบ้างพี่
ประทับใจมากเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะเอออันนี้ทำไมถึงเลือกเดินทางมาตัดสินใจมาที่นี่จ๊ะ
พอโปรโมชันสิบแลกแสนนะคะ
ได้จริงไหม
ได้จริงค่ะ
นี่นะครับแบงค์สิบของลูกค้านะแบงค์ยับผมก็รับผมบอกก่อนพับมาแล้วก็สวยเลยเนี่ยแล้วทองได้จริงไหม
ได้จริงค่ะ
นี่ครับส่งมอบกันไปแล้วนะครับอันนี้ก็ขับฟรีอีกหนึ่งงวดด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับผมนะแล้วเป็นไงออกยากไหมที่นี่
ค่ะ ไม่ยากค่ะ
อ่าหลังจากไปตรวจสอบอะไรเสร็จนานไหมกว่าจะผ่าน
วันเดียว
รู้เรื่องเลยคนค้ำล่ะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
เห็นไหมครับเหมือนที่บอกครับซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำอนุมัติภายในวันเดียวอันนี้พี่ประกอบอาชีพอะไรจ๊ะ
ค้าขายค่ะ
ค้าขายใช้เอกสารอะไรบ้าง
บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
บัตรใบเดียวด้วยแล้วเป็นไงครับการบริการที่นี่
ดีมากเลยค่ะ
สักเต็มสิบให้สักกี่คะแนนพี่
ให้สิบไปเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากนะครับผมนะ
ได้จริงค่ะ ออกง่ายค่ะ
นะ
เครดิตดีค่ะ
เออลูกค้าเครดิตดีก็เลยออกได้เหมือนที่ผมพูดเลยอาชีพชัดเจนเครดิตดีได้ทุกเงื่อนไขอยู่แล้วนะครับก็ไม่อยากให้เชื่ออยากมาลองเนาะโอเคครับอย่างนี้ขอบคุณมากนะครับให้ดูครับคันนี้ก็เห็นบอกงวด
<chuckles> ค่ะ
หกเจ็ดพันนะโอ้โหคุ้มนะครับให้ดูเลยอันนี้ Yaris นะนี่ครับให้ดูสภาพคือสวยมากโหไม่หลักหมื่นอยู่ด้วยนะสวยๆเลยพี่ยังกับรถสภาพป้ายแดงนะก็เหมือนที่บอกครับใครสนใจสิบคนแรกแล้วกันนะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับให้ทองอีกหนึ่งเส้นแล้วโทรมาเลยที่เบอร์
ศูนย์เก้าสามหกหนึ่งเจ็ดสี่เก้าห้าสามครับ หนุ่ยสามเหลี่ยมออโต้ครับ
ครับหรือ add ไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เค นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ